สวัสดีครับวันนี้นะครับก็อยู่กับน้องกาฟิวเสรีไทยรถสวยนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับน้องกาฟิวมีทั้งหมดสี่สาขานะครับมีบุรีรัมย์กรุงเทพแล้วก็สุราษฎร์สองสาขานะครับวันนี้นะครับน้องกาฟิวก็พา Toyota Commuter นะครับ สองจุดแปด จี แอล หน้ายาวมาฝากกันนะครับตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนนิดๆนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับหันราคามาแบบโคตรสุดเลยนะครับแล้วได้รถสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถตู้สักคันนะครับ อ่าน้องฟิวนะครับมีไฟแนนซ์รองรับป้ายเหลืองให้นะครับบอกเลยว่าจัดได้จัดเต็มนะครับรถสวยๆรถดีแน่นอนนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้นะครับ Toyota Commuter หน้ายาวอยู่นะครับและมีทั้งหน้ายาวและหน้าสั้นนะครับน้องฟิวมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับเบาะ วี ไอ พี โรงงานเบาะหนังนะครับเบาะผ้านะครับรถนะครับเป็นรถหน่วยงานราชการเกือบทั้งหมดเลยนะครับรถปลดระวางนะครับรถสภาพสวยๆเกรด เอ เช็คทุกระยะนะครับเคยอยากได้รถตัวนี้นะครับก็สามารถติดต่อน้องกาฟิวได้นะครับที่เบอร์ศูนย์หกห้านะครับเจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้านะครับศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้าเบอร์น้องกาฟิวสามารถ add ไลน์ได้นะครับแล้วบอกเลยว่ารถของน้องฟิวเพียบนะครับมีไฟแนนซ์เซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านนะครับ สำหรับดอกรถตู้นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่สองบาทกว่านะครับอ่าดอกเบี้ยเท่ารถเก๋งเลยนะครับสำหรับใครที่เครดิตดีก็สามารถได้ดอกเบี้ยถูกๆไปเลยนะครับนี่ในส่วนของหน้ายาวนะครับบอกเลยว่ารถสภาพสวยกว้างขวางนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับมาในส่วนของสีเทานะครับนี่ให้ดูในส่วนของโฉมหน้าหน่อยตัวหน้ายาวนะครับก็โดดเด่นแบบนี้เลยนะครับด้านล่างก็มาในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับตัวไฟนะครับไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับตัวไฟสว่างสว่างโตๆแบบนี้เลยนะครับนี่โฉมหน้านะครับหน้ายาวก็มาในส่วนของโครเมียมนะครับตัดด้วยลายเส้นสีดำนะครับกระจังหน้าสีดำตัดด้วยโครเมียมนะครับนี่โครเมียมตัวโลโก้เป็นโตต้าโครเมียมแบบนี้เลยนะครับแล้วหน้ายาวแบบนี้สภาพสวยๆแบบนี้นะครับรถกว้างขวางแน่นอนนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้หน้ายาวอยู่นะครับอยากได้รถสักคันมาหาน้องฟิวได้เลยนะครับ อ่าในส่วนของยางนะครับเปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วนะครับทั้งสี่เส้นเลยนะครับยางใหม่สี่เส้นนะครับนี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับยางก็เป็นล้อกระทะนะผมขวาครอบของโตต้านะครับนี่ล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กกระทะนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับนี่สภาพรอบคันนะครับบอกเลยว่าสภาพใหม่เอี่ยมมากนะครับ ในส่วนของกระจกนะครับก็มาในส่วนของฝาครอบกระจกสีเทานะครับตัดด้วยสีดำแบบนี้เลยนะครับตัวไฟเลี้ยวมีมาให้นะครับนี่สภาพรถสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวน้องฟิวเปิดได้ดูแล้วให้ดูเม็ดอาร์คกันนิดหนึ่ง นี่แล้วบอกเลยนะครับคอนโซลด้านในนะครับ สภาพแบบสวยมากนะครับ ในส่วนของด้านในนะครับ ก็ตัดด้วยสีเนื้อเนาะเป็นสีเนื้อสีเบจนะครับ ก็ตัดด้วยสีดำนะครับ บอกเลยสวยมากแล้วก็วางแก้วน้ำได้ด้วยนะครับนี่จุดแต้มสีจากโรงงานนะครับ อยู่ครบทุกจุดนะครับ ตัวน็อตไม่มีรอยขันขยับเขยื้อนนะครับ นี่ให้ดูในส่วนของ เม็ดอาร์คหน่อยนี่สภาพเม็ดอาร์คนะครับรถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับรถการันตีแน่นอนไม่แท้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคน ในส่วนของเบาะหนังแบบนี้เลยนะครับ นี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยเบาะเดิมโรงงานนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะแยะมากมายนะครับ ตรงนี้ก็เป็น service charge book ต่างๆนะครับ ก็มีครบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าตรวจตรวจอ่า นี่ได้มาตรฐานนะครับตรวจโครงสร้างรถนะครับ ก็สามารถตรวจเช็คสแกนดูได้นะครับ ตรงนี้ก็เก็บสัมภาระได้เนาะนี่เผื่อใครที่กำลังมองหารถตู้หน้ายาวอยู่นะครับ ก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเปิดได้นะครับ เป็นปกติเลยนะครับ นี่ หม้อแบตอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมก็ล็อกได้นะครับ ตรงนี้ก็ ขึ้นลงสะดวกมากนะครับ อ่าจะเปิดให้ดูในส่วนของด้านในหน่อย นี่ในส่วนของด้านในนะครับ บอกเลยว่าสภาพกว้างขวางมากนะครับ ใครที่ได้ไปบอกเลยว่าไม่ควรพลาดจริง ๆ นะครับ ตรงนี้ก็จะมีด้ามจับไม้ได้นะครับคอนโซลกลางก็มีที่อ่าตั้งคอนโซลกลางไม้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ อ่าอุปกรณ์แม่แรงต่างๆนะครับ ผมอยู่ครบหมดนะครับ นี่ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ภายในนะครับ กว้างขวางมากเลยทีเดียวนะครับ ที่ขึ้นก็เป็นพลาสติกมาในส่วนของเบาะหนังนะครับ นี่ตัวเบาะหนังแบบนี้เลยนะครับ เบาะหนังไม่มีรอยขยับเขยื้อนไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ สภาพเบาะหนังสวยๆแบบนี้เลย ทุกคน นี่ สภาพเบาะหนังสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่า แล้วก็มาในส่วนของตัวฝ้านะครับ ผมไม่มีรอยเจิมไม่มีรอย คราบดำแต่อย่างใดนะครับ แล้วบอกสวยมากนะครับ เดี๋ยวดูจากมุมมองอ่าคนนั่งหลังหน่อยนี่ ตรงนี้ก็สามารถพับเบาะได้ปกตินะครับ นี่มุมมองจากคนนั่งหลังนะครับ บอกบอกเลยว่ากว้างมากนะครับ ทุกคน นี่แล้วกว้างสุดๆนะครับ ก็ถังแก๊สนะครับ ก็มีมาให้นะครับ นี่ อุปกรณ์ตีกระจกนะครับ ก็มีมาให้นะครับ นี่ ก็สามารถติดตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับ ช่องแอร์ต่างๆนะครับผมบอกเลยว่า สภาพใหม่เอี่ยมมากนะครับสำหรับในส่วนของตัวรถนะครับ ก็กว้างขวางเลยนะครับ ตัวคอนโซลต่างๆนะครับ ผมตรงนี้ก็เป็นใส่อุปกรณ์นี่ก็จะมีอีก อันนึงนะครับ ก็อยู่ด้านในนี้เนาะ นี่ แล้วบอกเลยว่าตัวรถแบบสวยสุดๆนะครับ นี่จากมุมมองแล้วบอกเลยว่ากว้างมากทุกคน กว้างมากนะครับ ตัวเบาะหนังนะครับ ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยตะเข็บขาดยุบยุ่ยนะครับ เบาะ ไม่มีฉีกขาดนะครับ เบาะสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวดูในส่วนของภายในหน่อย นี่ก็เปิดนะครับ ไม่ยากนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับก็เปิดปุ๊บ อ่า ก็เปิดขึ้นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับนี่ ก็กว้างขวางมากนะครับทุกคน กว้างขวางสุดๆนะครับในส่วนของเบาะหนังนะครับทุกคนนี่ แล้วบอกเลยว่ากว้างมากนะครับทุกคนสำหรับใครที่แบบได้ไปนะครับก็ เอาไปสักคันนะครับด้านหลังก็สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะแยะมากมายนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวลำโพงเนาะตรงนี้ก็เป็นข้อข้อกระจกนะครับก็มีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งซ้ายและขวาตรงนี้ก็จะเป็นตัวลำโพงนะครับตรงนี้ก็แอร์นะครับปรับได้ปกตินะครับแล้วบอกเลยว่าตัวฝ้านะครับนี่ด้านหลังยังนั่งสบายเลยนะครับแล้วแบบกว้างขวางมากตัวลำโพงนะครับก็มาในส่วนของลำโพงจะอยู่ด้านล่างนะครับทุกคน นี่ลำโพงจะอยู่ด้านล่างนะครับนี่ขวานะครับแล้วก็ซ้ายนะครับตัวลำโพงก็ อยู่ทั้งสองจุดนะครับก็มีลำโพงมาให้ด้วยนะครับ อ่าตัวเบาะหนังกว้างขวางนะผ้าม่านนะผมอยู่ครบทุกตัวนะครับ สำหรับตัวผ้าม่านก็ทั้งด้านข้างนะครับแล้วก็ด้านหลัง นี่ผ้าม่านด้านหลังนะครับด้านข้างซ้ายด้านข้างขวานะครับ มุมมองจากด้านหลังนะครับก็กว้างขวางมากนะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของด้านหลังหน่อยนี่สำหรับคนนั่งหลังนะครับก็สามารถปรับแก้วได้นะครับตรงนี้ก็สามารถวางแก้วน้ำได้นะครับตรงนี้ก็สามารถตั้งอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับนี่บอกเลยว่าสะดวกสบายมาก แล้วก็ปิดไม่ยากนะครับตรงนี้ก็สามารถเก็บสัมภาระได้นะครับนี่ทุกคนเลยนะครับก็สามารถอ่าคนนั่งหลังก็สามารถเก็บสัมภาระได้เลยนะครับก็มีทุกอันนะครับทุกเบาะเลย นี่สายต่างๆนะครับผมสายเบลต์ต่างๆก็สภาพสวยๆเลยนะครับ นี่ ในส่วนของตัวรถนะครับสำหรับใครที่ได้ไปนะครับบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับตัวกระจกนะครับก็ นี่มีกระจกด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับฟิล์มก็ติดไม้ใหม่แล้วทั้งคันนะครับ นี่ได้รถสภาพสวยๆแบบนี้เลย ตรงนี้ก็เป็นไฟนะครับเวลาเปิดประตูนะครับเราสามารถเปิดได้นะครับตรงนี้ก็เป็นอุปกรณ์แม่แรงนะครับ อุปกรณ์แม่แรงก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นปิดนะครับอ่ะอุปกรณ์แม่แรงก็จะอยู่ด้านหลังล่างนะครับตัวประตูนะครับตัวน็อตนะครับรถ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับรถสภาพสวยๆเกรด เอ แบบนี้เลยนะครับนี่ ดูในส่วนของรอบๆคันหน่อย นี่สภาพยางนะครับยังใหม่มากยางไม่มี รอยเจิมนะครับยางเดิมจากโรงงานนะครับสภาพยางแบบ ใหม่ๆมากนะครับยางเปลี่ยนใหม่ๆทั้งสี่เส้นนะครับนี่ตัวชุดนะครับสวยสภาพสวยๆ ในส่วนของด้านหลังนะครับนี่ ในส่วนของด้านหลังนะครับ Toyota Commuter นะครับก็มาในส่วนของจุดเซ็นเซอร์นะครับด้านหลังให้ถึงสองจุดนะครับก็ตัวโลโก้ตัวโตโยต้าก็ยังอยู่นะครับแล้วก็ตัว ไฟนะครับนี่สภาพไฟแบบนี้เลย ตัวไฟนะครับไม่มีคราบเหลืองนะครับรถสภาพไฟสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวไฟเนาะ นี่ตัวไฟนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ อ่าไม่มีตัดต่อสวมซากนะครับรถสภาพสวยฟิล์มติดให้ใหม่ทั้งสี่อ่าทุกบานฟิล์มติดใหม่หมดนะครับโตต้าคอมพิวเตอร์นะครับนี่ ด้านหลังนะครับเป็นโครเมียมนะครับโตต้าก็จะเป็นโครเมียม แล้วก็มีไฟถอยนะครับนี่ กระจกมองหลังแล้วก็มาในส่วนของที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับนี่ก็สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับตรงนี้ก็สามารถพับเบาะได้ตรงนี้ก็สามารถเก็บสัมภาระได้เนาะคอนโซลตรงนี้นะครับก็สามารถเก็บสัมภาระได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นโชว์นะครับนี่ ก็เปิดง่ายนะครับปิดเปิดง่ายปิดง่ายนะครับตัวน็อตตัวจุดแต้มสีนะครับหรือว่าจะเป็นเม็ดอาร์คนะ น็อตไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะครับทุกคน นี่ ตัวรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวน็อตตัวยางต่างๆนะครับ แผ่นกันความร้อนต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็น ตัวนี้นะครับก็จะเป็นผ้าม่านนะ ก็ถือว่ายังใหม่มากนะครับใหม่สุดๆเลยนะครับนี่ตัวน็อตไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะครับแล้วเปิดปิดง่ายสะดวกมากนะครับนี่ปุ๊บ อ่า สภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวดูรอบๆคัน ยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับทุกคนในส่วนของด้านในนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเม็ดอาร์คนิดหนึ่ง นี่เม็ดอาร์คนะครับผมไม่มีรอยชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับรถบอกเลยว่าสวยสุดๆเปิดให้ดูได้ทุกจุดนะครับอ่ะเดี๋ยวน้องฟิวเข้าไปดูภายในหน่อย อ่าเดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้ดูนะครับอ่า อ่าเราสตาร์ทแล้วนะครับทุกคน อ่าแล้วภายในกว้างขวางมากให้ดูในส่วนของเลขไมล์หน่อย ส่วนของเลขไมล์นะครับทุกคน ตรงนี้ก็เป็นเลขไมล์นะครับอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน หกร้อยเก้าสิบห้านะครับแล้วคอนโซลด้านหน้าสภาพสวยมากแล้วกว้างหน้ากว้างมากทุกคนขับขี่สบายนะครับกว้างขวางสุดๆเนาะสำหรับรถตู้หน้ายาวนะครับก็วางแก้วน้ำได้ด้วยนะครับตรงนี้ก็สามารถวางแก้วน้ำได้ตรงนี้ก็เป็นปุ่มนะครับก็เราเอาไปใส่ปุ่มแปลงต่างๆนะครับก็สามารถใส่ได้นะครับตรงนี้สี่ปุ่มตรงนี้สองปุ่มนะครับก็นี่สามารถเอาไปใส่ได้หมดเลยนะเราอยากใส่อะไรก็เอาใส่ได้นะครับตรงนี้ก็ ปรับกระจกนะครับนี่ตัวปรับกระจกเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นล็อกล็อกนะครับนี่ล็อกกดล็อกนะครับอ่าแล้วก็ปรับกระจกนะครับปรับกระจกออโต้นะครับนี่ อ่า อ่าปรับกระจกแบบออโต้นะครับทุกคน นี่เปิดปุ๊บกดปุ๊บ ปุ๊บอ่า ปรับกระจกแบบออโต้นะครับแล้วก็สวยมากนะครับตัวรถ มาในส่วนของเบรกมือนะครับเบรกมือแบบธรรมดานะครับนี่ปุ๊บเบรกมือธรรมดานะครับดึงขึ้นปุ๊บตรงนี้ก็สามารถพับเบาะได้นะครับตรงนี้ก็สามารถนั่งได้หลายคนเลยนะครับนั่งสบายๆเลยเนาะในส่วนของตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นระบายอากาศเป็นช่องแอร์นะ นี่ แล้วสวยมากทุกคนตรงนี้ก็ ตรงนี้สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะนะครับ ทุกคนตรงนี้ก็สามารถใส่ของได้เนาะ ใส่ของได้นะครับ แล้วก็สามารถจับได้ด้วยนี่ตรงนี้ อ่า สามารถจับได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้ามจับก็จะอยู่ตรงนี้นะ นี่แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถเก็บใส่ของได้ ตรงนี้ก็วางแก้วน้ำวางอุปกรณ์ได้นะครับ ตรงนี้นะครับพวงมาลัยแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัยหนังโลโก้โตโยต้า นี่ ตัวนี้ก็ปรับไฟได้แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ปรับไฟนะครับ ก็สภาพสวย ส่วนฝั่งนี้ก็ปรับอ่าปัดน้ำฝนต่างๆนะครับผมก็จะอยู่ฝั่งนี้เนาะ นี่ตรงนี้ตัวไฟ home นะครับ นี่อ่า home นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเกียร์ออโต้นะครับทุกคน เป็นเกียร์ออโต้เนาะ นี่ เกียร์ออโต้นะครับ ก็ จับแบบนี้นะครับ แล้วก็มาดึงนะครับ นี่เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับ ก็คอนโซล รถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้
อ๋อโน่ปนักนะ
<laughs> ครับ
เออทำได้น้องกันนี้
คันนี้นี่ตัวรถแล้วบอกเลยว่าสภาพสวยแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถ ปรับกระจกได้ขึ้นลงสะดวกมากนะครับ ทุกคนก็มาในส่วนของปรับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องระบายอากาศนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีกระจกเนาะ แล้วก็เปิดนะครับ ตรงนี้ก็สามารถวางแก้วนะอ่าวางวางเว้นวางเหรียญเงินได้นะครับ วางพระได้ เปิดไฟได้ปกตินะครับ ตรงนี้ก็เปิดซ้ายและขวานะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ปรับ กระจกแบบนี้ได้นะครับ นี่สภาพรถแบบ สวยแบบสวยสุดๆเลยนะครับ นี่ก็มีลูกค้าเข้ามาดูรถพอดีนะ เมื่อกี้ก็เป็นคลิปที่ตัดไปนะครับ ก็มีลูกค้าเดินเข้ามาดูรถนะครับ เมื่อกี้ นี่ตัวรถนะครับ ก็กว้างขวางนะครับ รถ สบายๆรถสวยๆนะครับ รถเกรด เอ นี่สภาพแบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ตัวรถนะครับสำหรับใครที่สนใจบอกเลยว่าไม่ควรพลาดตรงนี้ก็จะเป็น วัดนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเสียบสายชาร์จได้เสียบชาร์จได้นะครับ ตรงนี้ก็วางแก้วน้ำวางแก้วน้ำตรงนี้ได้ด้วย แล้วก็ตรงนู้นนะครับ ตรงนี้หนึ่งสองนะครับ แล้วก็สามวางแก้วน้ำได้ถึงสามจุดเลยนะครับ ก็เป็นเบรกมือเนาะเป็นเบรกมือนะครับ ไม่ได้เบรกดึงเนาะไม่ได้เบรกดึงแบบนี้นะครับ เป็นเบรกมือแบบนี้นะ เกียร์ออโต้ ขับขี่สบายนะครับคอนโซลวิทยุนะตรงนี้ยังเป็นวิทยุนะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นหน้าจอได้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถเราไปเปลี่ยนเป็นหน้าจอได้นี่คอนโซลแบบนี้เลยนะครับคอนโซลด้านหน้ากว้างแบบกว้างมากนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับพวงมาลัยหนังแบบนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอ่าเมื่อกี้ก็ตัดไปนิดนึงนะครับ พอดีว่ามีลูกค้ามาดูรถตู้ที่รีวิวอยู่นะ สำหรับใครที่สนใจนะบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับ กับรถ Toyota Commuter นะครับ สองจุดแปด ตัวนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับ อยากได้รถไปสักคันเอาไปใช้งานนะครับ รถสวยๆ รถดีๆนะครับ มีให้เลือกแบบเป็น ห้าสิบ คันเลยนะครับนี่ อ่าสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ สามารถ add ไลน์ได้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คันนี้มีกล้องมองหน้าด้วยนะสำหรับใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ บ๊ายบาย